สวัสดีจ้า พบกับกินเที่ยวพาเพลินจ้า มื้อนี้พามากิน กุ้งโคโยตี้ ก้อยกุ้ง กุ้งเต้น กุ้งเต้น บ้านเฮาเนี่ย กุ้งเต้น คนไทยเอิ้นกุ้งโคโยตี้ว่าซั่น เดี๋ยวทุกคน อืม มีต้มเนื้อบ้าง ต้มเนื้อจ้ำแจ่ว ข้าวเหนียวจ้ำแจ่ว นี่แจ่วพี่สะใภ้ตำไว้ ตำให้ แจ่วปลาแดก แซ่บแซ่บ ต้มเนื้อก่อน ขมอำลำ จีกิน อันนี้ใส่ปลาแดกหน่อยหนึ่งกับสีแซ่บ ใส่ปลาแดกหน่อยหนึ่ง ส้มไหม ปานนั้นยังยังให้เอามะนาวมาอีกนะ ให้มะนาวอีกมาให้แถมมะนาวมาอีกครึ่ง แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้ว เปรี้ยว เพราะเป็นคนไม่กินเป็นคนไม่กินเปรี้ยว <coughs> เพราะลูกกินไปหมดแล้ว กินอิ่มแล้ว น้องเข้าห้องนอนไปดูทีวีแล้ว ช่วงนี้ดูทีวีโทรศัพท์ได้ เพราะว่า โรงเรียนหยุดค่ะ หยุดยาว ก็เลยดูได้ อันนี้เพิ่มปลาแดกใส่ไปนิดนึง ถ้าคนไทยเขาก็เรียกพล่ากุ้งเนาะ บ้านเฮากับกุ้งเต้น กุ้งเต้น จริงๆนะรุ่นพ่อรุ่นแม่นะ ตำอร่อย ตำกุ้ง ไปลองแยงมาได้กุ้ง ตำครับ ตอนน้อยๆวะ พ่อแม่ให้กิน อืมใส่ปลาร้าไปแล้ว drop ลงเปรี้ยว drop ลงอร่อย หรือเราไม่กินเปรี้ยวก็ไม่รู้ คำยังไงอะแบบงำงำ เมื่อกี้มันเปรี้ยวไหมพ่อ
ไม่เปรี้ยว
พ่อกินเปรี้ยวไม่เปรี้ยว แม่ไม่กินเปรี้ยว ชิมก็รู้แล้วว่ามันเปรี้ยว ยังไม่ได้ชิมก็รู้ บางคนเขากินเปรี้ยวเกินเนาะ เอาใส่ไปนี่ดีกว่า เอาใส่ใบโหระพา ใบใหญ่บ่ใหญ่อ่ะห่อได้เสย เนี่ย <laughs> เยอะๆ เอาคือบ่จับล่ะ กล้องบ่จับ พ่อกับน้องกินตับหวาน ยังมีอยู่เนี่ย ตับหวาน เปรี้ยว คนไทยเฮ็ดหยังกับเปรี้ยวเบิด บ่ว่าคนไทยเนาะ แล้วแต่ แล้วแต่บ้านแล้วแต่หมู่บ้าน ว่าไปเฮ็ดแนวใด แต่ส่วนตัวบ่กินส้มบ่กินเปรี้ยว เข็ดฟัน ห่อห่ออีกคำหนึ่ง อันนี้แม่ซื้อที่ตลาดหน้าหมู่บ้าน คลิปเดินตลาดแม่จะลงไว้ก่อนคลิปนี้นะทุกคน ไปหาดูเอาเด้อ ตลาดก็ใหญ่อยู่นะ ของกินเยอะอยู่แต่ก็เลือกซื้อเอา ว่าเราจะกินร้านไหน น่ะจะชิมด้วย ก้านอันนี้ไปปลูก แม่เอาไปปลูกหลังบ้าน แม่ได้แม่เด็ดได้กิน ทำกับข้าวอ่ะสามรอบเลยนะทุกคน แค่แม่เอานี่ไปปักอ่ะ ตอนนี้กำลังออกอีก เขาบอกว่ายิ่งเด็ดยิ่งแตกใช่ไหมพวกกะเพราพวกไอ้โหระพา เดี๋ยวนี้แม่ก็จะไปจิ้มเหมือนกันจิ้มไว้ ไม่ทิ้ง เก็บทำกับข้าวได้อีก ผักสวนครัวหลังบ้านนะ ทำกับข้าว รอบที่แม่ปลูกมาทำเก็บทำได้สามรอบอ่ะ เออ สุดยอดไหมล่ะ แล้วก็พวก อะไรนะผักชีไปเรื่อยอ่ะผักชีฝรั่งอ่ะ แม่ซื้อมาทำกับข้าวแล้วแม่ตัดไว้มันก็ทิ่ม ทิ่มก็ได้กินนะกินสองรอบแล้ว ทำกับข้าว ต้นหอม แม่ชอบกินหอมแดง ก็ตัดเฉือนมานิดนึง ตัดเฉือนไปแล้วก็จิ้มก็ได้กินหลายรอบ กำลังจะขึ้นอีกมั้ง ผักบัว คักเนาะ ถ้ามีพื้นที่มากกว่านี้ก็จะ ปลูกเลยแหละเป็นแปลงเลย ชอบปลูกผัก ถ้ามีพื้นที่ มันก็มีที่อยู่คลองหกอะแหละ แต่ยัง ไม่ได้ไปทำอะไรเลยไม่มีเวลาไป ชวนพ่ออยู่ว่าจะไปทำสวน <laughs> ว่าจะไปทำแปลงผักขึ้นปลูกผัก ชวน ชวนช่างใหญ่ไปทำสวน <laughs> ใครจะไปกับเราไหม พ่อจะไปกับแม่ไหมทุกคน จะเปิดสิไปปะเนาะ ช่างซ่อมรถ ชวนช่างซ่อมรถไปทำสวน อืม อิ่มแล้วทุกคน แม่แวะมาทักทายตอนค่ำ มื้อค่ำ เห็นกุ้งมันน่ากินก็เลยมาแวะ ยั่วน้ำลาย ไปหากินเด้อแซ่บอยู่ ตำก็แซ่บ กินอันนี้ก็แซ่บ คนไม่กินก็ไม่ว่ากันเนาะ เลื่อนผ่าน คนกินก็แซ่บคนอีสานนั่นแหละเนาะ จะเข้าใจกัน แม่ไปแล้วจ้ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ อ่าให้เบิ่งใกล้ๆ ไง แต่แซ่บบ่ แซ่บ บ๊ายบายจ้ะ แล้วเจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย